สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พี่ต้นไม้จะมาพูดถึงเรื่องของ ความสำเร็จนะคะ นิยามของความสำเร็จ ของเพื่อนๆคืออะไร ส่วนตัวพี่ต้นไม้เองนิยามความสำเร็จของพี่ต้นไม้นั้นก็คือ เงิน เวลาสุขภาพ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีสุขภาพที่ดีนะ เราก็มีพลังที่จะทำงานใช่ไหมคะ และอีกอย่างนะคะ พี่ต้นไม้ก็จะพูดเรื่องของความสำเร็จนิดหนึ่งนะคะ หลายๆคนก็ มีเป้าหมายใช่ไหม ตั้งแต่เด็กเลยนะ มีเป้าหมายว่า เราโตขึ้นมาเราจะเป็นอะไร ตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กน้อยนะ ส่วนตัวพี่ต้นไม้เองนะ ตอนพี่ต้นไม้เป็นเด็กนะ พี่ต้นไม้ คิดในสมองนะ พี่ต้นไม้อยากเป็นคุณครูนะคะ ก็มีเป้าหมายในชีวิต อยากมีชีวิตที่ดีนะ ทุกคนมีเป้าหมายนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จนะ หลายๆคนอาจจะมองว่าความสำเร็จมันก็คือ เรียนจบสูง มีการศึกษาที่ดี แล้วก็มีงานที่ดีนะคะ อันนี้มันก็เป็นความสำเร็จเหมือนกัน พี่ต้นไม้จะพูดถึงความสำเร็จที่เริ่มจากสิ่งเล็กๆนะคะ สิ่งเล็กๆเลยนะ ก็คืออย่างเช่น เราอยากจะ ทอดไข่นะ ให้สวยใช่ไหมแรกๆก็ทอดไม่สวยนะ แรกๆ สมัยก่อน จะไม่มีกระทะที่มันเป็นแบบไม่ให้ติดกระทะนะ แล้วทีนี้สมัยนี้มันจะมีกระทะที่มัน แบบไม่ต้องติดกระทะ แต่ก่อนนะพี่ต้นไม้ทอดไข่จะติดกระทะนะ สมัยก่อนคือทอดไม่เป็น วิธีทอดไข่ที่จะไม่ให้ติดกระทะนั่นก็คือตั้งน้ำร้อนให้เดือด โอ้ย ตั้งน้ำมันให้เดือดใช่ไหม น้ำมันให้ร้อนๆแล้วก็เทไข่ลงไข่ก็จะฟูก็ออกมาสวยนะคะ แรกๆต้นทอดพี่ต้นไม้ก็ทอดไข่ไม่สวยนะคะ คือ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราทำสิ่งไหนด้วยใจแล้วก็ตั้งใจทำเราจะทำออกมาดีนะคะ พี่ต้นไม้มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อวานนี้ พี่ต้นไม้นะ เชื่อเถอะไม่เคยทำไม่เคยห่อปอเปี๊ยะเลยนะ พี่ต้นไม้ก็เข้าไปดูใน YouTube แล้วก็ทำโอ้ยภูมิใจทำออกมาได้สวยมาก แล้วก็ทำอร่อยด้วยนะคะ นี่ก็คือความสำเร็จแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ คือ ความสำเร็จเราต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆไม่ว่าเรื่องการทำอาหารหรือ การปลูกต้นไม้หรืออะไรก็ช่าง เราเริ่มทีละขั้นทีละขั้นละขั้นนะคะ จนไปถึงขั้นสูงสุด และอีกอย่างพี่ต้นไม้จะพูดถึงความสำเร็จที่สูงสุด อย่างเช่น สายงานอาชีพที่เราอยากจะเป็น เช่นคุณครูพยาบาล หมอตำรวจอะไรแบบนี้นี่ก็เรียกความสำเร็จเหมือนกันนะคะ ก็คือความสำเร็จที่ทำให้ชีวิตของเรา มั่นคง แล้วก็มีงานมีการที่ดีนะ แล้วก็ ถ้าเด็กรุ่นใหม่มารับชมคลิปนี้นะคะ คือเด็กสมัยนี้น่ะเขามีเป้าหมายชีวิตที่แน่นอนไม่เหมือนกับรุ่นเราสมัยก่อนเนาะ กว่าจะ อะไรอะมันวิวัฒนาการมันไม่เร็วขนาดนี้ตอนนี้นะเทคโนโลยีอะไรความรู้อะไรนี่มันทำให้เด็กฉลาด ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ การตั้งเป้าหมายของ คนสมัยนี้ก็คือทำให้เขาสำเร็จเร็วขึ้นเพราะว่า สื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ง่ายนะไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยนี้นะเราอยากรู้อะไรนะคะ เราไม่ต้องไปถามใคร อยู่ในมือ Google ตอบได้หมด ทุกความสำเร็จ ก็ มัน เอาตรงๆแล้วทุกความสำเร็จมันก็อยู่ที่สิ่งที่เราชอบหรือเปล่าเนาะ ถ้าสิ่งไหนที่เราไม่ชอบมันก็ไม่ใช่ความสำเร็จอีกอย่างนะเด็กสมัยก่อนนะ ก็จะทำตามใจพ่อแม่นะคะถ้าใครมีลูกก็ อย่าบังคับเขาเขาชอบอะไรเขาอยากเรียนสายอะไรก็ให้เขาเรียนนะคะ สำหรับคนที่แบบ มีลูกอะไรนี้ไม่ต้องไปบงการว่าลูกต้องเรียนจบหมอเรียนจบนู่นนี่นะคะปล่อยเขาให้มันเป็นธรรมชาติในสิ่งที่เขารักแล้วเขาก็จะเดินทางสู่ความสำเร็จเขา ตรงเป้าหมายของเขานะคะพี่ต้นไม้ก็จะสรุปความสำเร็จนั่นก็คือ เริ่มทำจากสิ่งเล็กๆไปแล้วก็ความสำเร็จ ของพี่ต้นไม้นั่นก็คือเงินเวลา สุขภาพนะคะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆบน YouTube แล้วก็ทุกท่านที่ผ่านมาดูคลิปของพี่ต้นไม้ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ สมหวังในสิ่งที่คิดนะคะแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคมแล้วก็เป็น เทศกาลคริสต์มาสนะคะเป็นเทศกาลแห่งการขอพรนะคะใครอยากจะขอพรอะไรก็ขอได้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ